คุณได้ทำเรื่องผิดพลาดสำเร็จแล้ว โอ้โห น่าภูมิใจจริงๆไหมเนี่ย คุณไม่สามารถ Copy ไฟล์ได้ เพราะว่าไม่ คอมแม่งโคตรน่ากลัว เมื่อคุณมีแอปที่ชื่อว่าโชคร้ายอยู่ในเครื่อง โชคร้ายเวลาได้หยุดลงแล้ว ดีโอมาเอง Siri คำว่า หกสิบแปด ในภาษาเยอรมันมันสะกดยังไงเหรอ หกสิบแปด What the fuck นี่คุณโอเคหรือเปล่าอ๋อใช่ผมกำลังไป และผมหลงทาง เอ่อ เอ่อ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอเดนิส สงสัยเขาจอดรับอควาแมนอยู่แน่เลย เมื่อคอมคุณกำลังจะจอฟ้า แต่มีอยู่โปรแกรมหนึ่งที่โคตรสู้ชีวิต กูโอเคเพื่อน นัทเมกอยู่บ้าน นัทเมกอยู่บ้าน นัทเมกห่างออกไป สองร้อยเก้าสิบสอง ไมล์จากบ้าน ใกล้ถนน สองเจ็ดสอง โอเดน นัทเมกอยู่บ้าน ผมก็ไม่รู้นะว่านัทเมกเป็นตัวอะไร แต่นัทเมกใช้เวลาเพียงหนึ่งนาที ในการวิ่งในระยะทาง สองร้อยเก้าสิบสอง ไมล์ เมื่อวานผมให้ Siri เตือนเกี่ยวกับเวลาในการย้อมสีผมของผมอะแต่ดูสิ่งที่ Siri มันเตือนผมสิ ตาย เดี๋ยว มึงให้กูใส่ password สองร้อยห้าสิบห้า ตัว มึงกลัว Anonymous จะเจาะ ไอ ดี กูหรือไงวะไอ้สัส ยังไงก็ตามนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยทำมาเอ่อกลัวคิดถึงกันนะ เพราะว่าหายไปนาน ทำมารับประกันว่าทุกคนอาจจะยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออก็ขำๆมาฮาไปนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บายเจ้